ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
พระคุณเจ้า เรียนท่าน พลเอกมณีจันทิพย์ ที่ปรึกษากรมนภาคสี่ส่วนหน้า ท่านดลเดชพัฒนรัตน์กรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาล หัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งในส่วนของพี่น้องทุกศาสนิกผู้นำศาสนา ทั้งศาสนาพุทธนะครับศาสนาอิสลามมีศาสนาคริสต์นะครับ แล้วก็มีในส่วนของภาคประชาสังคมชมรมสมาคม น้องๆนิสิตนักศึกษานะครับหลายภาคส่วนวันนี้ครับ ผมนาวาเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้อำนวยการกองพัฒนาศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับศาสนิกครับว่าเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมในเชิงรูปแบบขั้นต้นครับนะครับรูปแบบขั้นต้นที่จะสร้างเพื่อเสนอในเชิง นะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์นะครับที่สปต.ได้รับมาภาคสี่และก็ได้รับร่วมในการสานเสวนาในส่วนแรกเจ้าภาพร่วมทั้งเก้าหน่วยเห็นว่า ท่านมีประสบการณ์มีในเรื่องของทั้งความรู้ทางวิชาการปัจจุบันและอนาคตต่อไปก็จะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงขออนุญาตเรียนว่าจะสี่ครั้งครับท่านครับนะครับจะครั้ง ผลปลายทางสุดนั้นเดือนพฤษภาคมครับนะครับพฤษภาคม นะครับ ในการดำเนินงานนั้นผมขออนุญาตเรียนต่อทุกท่านว่าในการพัฒนาจังหวัดสปต.ครับได้กับแถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราต้องการที่จะยกระดับนะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชน แล้วก็อยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมดังนั้นสังคมพหุวัฒนธรรมนี้ครับจะก่อให้เกิดในเรื่องของมูลค่า
วันนี้ผมได้มีโอกาสมา เยี่ยมมาให้กำลังใจนะครับในการจัดสานเสวนาวิถีไทย โดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้ไปที่ปัตตานี วันนี้ก็ได้มาที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ เมื่อวานผมได้เรียนให้ทางปัตตานีว่าผม ไม่เคยมีโอกาสไปรับราชการในจังหวัดปัตตานีนะครับ แต่จังหวัดนราธิวาสนี่ผมรับราชการอยู่สองรอบเมื่อปีสี่แปดผมเป็นนายอำเภอรือสอนะครับ แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมเป็นปลัดจังหวัดนราธิวาสนะ แล้วก็ได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา และ ตำแหน่งสุดท้ายก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นะฮะ ก็ ดีใจครับ แล้วก็ที่ได้มาเยี่ยม แล้วก็เห็นความสำคัญของการจัดการสานเสวนานะครับในในวันนี้ ซึ่งเราเองเราก็คงจะทราบนะครับว่าจากสภาพปัญหา ที่เป็นมานานสิบกว่าปีเนี่ย
ผู้ที่เป็น ศาสนิกอื่นก็คือพี่น้องมุสลิมแล้วก็พี่น้องคริสต์ ที่อยู่ในนราธิวาสซึ่งเขามีจำนวนน้อยนะทางคริสต์นี่ก็จะมีสองนิกายก็คือโรมันคาทอลิกและก็โปรเตสแตนต์ ก็มีจำนวนน้อย ในความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ย การดำรงไว้ซึ่ง การดำเนินชีวิตของแต่ละ ศาสนาเนี่ย ในอดีตเนี่ยจะร่วมกัน เกื้อกูลกัน พี่น้องมุสลิมก็เข้าวัด แต่มาระยะหลังเนี่ย ก็เกิดบุคคลที่ ไม่หวังดี ไม่หวังดีก็พยายาม ไปยุยง ให้เกิดความเหินห่างกันแม้แต่พี่น้องกัน แต่ว่ามาตอนหลัง ชีวิตครอบครัว ก็ไปแต่งงานกับเพื่อนต่างศาสนิกเนี่ยก็ย้ายไป ว่าถ้าไปหาญาติพี่น้องที่เป็นคนพุทธจะไม่ได้รับอันตราย จะมีความปลอดภัยในชีวิตนี่คือการ ข่มขู่นะแต่มาเชื่อว่ามันเป็นส่วนน้อยพี่น้องมุสลิมนั้น เชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การหยุดชะงัก พี่น้องมุสลิมหลายคน เล่าให้อาตมาฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ย
จักรพงศ์ วิทยากรที่มาร่วมเสวนาในวันนี้นะครับ ผมก็ ดีใจที่ทางศอ.บต.ได้จัด เสวนาครั้งนี้ขึ้นมา เพราะว่าผมนั้นทุกเวที ผมจะเสนอทุกครั้ง นะครับ ผมเคยเสนอกับพระอาจารย์เพราะว่าเป็นบรรยายหลายครั้งกับพระอาจารย์ว่า สิ่งที่จะต้อง คืนความสุขให้กับพวกเราก็คือ ทำเวทีเช่นนี้เสมอๆแล้วก็ แล้วก็ต่อเนื่อง ผมเองนะครับส่วนตัว บ้านที่ผมสร้างวันนี้เนี่ย คนที่ทะเลาะเหน่ง เป็นคนไทยพุทธครับ ตอนนี้ก็มีชีวิตอยู่ชื่อเชย ผมสร้าง เอ่อผม มีห้องมีห้องสมุดชุมชน ที่โรงเรียนสุกันศาสตร์วิทยา ซึ่งผมเป็นผู้หนึ่งที่บริหารอยู่ ได้รับงบจากกรรมการกลางคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลช่วงนั้น แขก ประธานที่มาเปิดห้องห้องสมุดชุมชนก็คือ เจ้าอาวาสวัดโคโก ตอนนี้มรณภาพแล้ว ผมได้เชิญ ให้ ชาวบ้านลำพูลำแหนงพวกตีเต มาร่วมงาน คือผมอยากจะบอกว่าเรื่องของความเป็นอยู่พหุวัฒนธรรมในผมทำมาแล้วก่อนเพื่อน
เหล่านี้สามคำถามนะครับ สถานการณ์เหล่านี้มีผลกระทบต่อ การใช้ชีวิตในภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมอย่างไรบ้างครับเรียนเชิญครับท่านอาจารย์
เรียนท่านพลเอกมณีครับท่านบรรเดชครับท่านผอ.แล้วก็ผู้ร่วมเสวนาทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับก็ประเด็นที่พิธีกรได้ถามผมก็คือเป็นมุมมอง ก่อนหน้าปีสี่เจ็ดมองว่า คนบ้านเราสามจังหวัดนี้อยู่กันยังไง หลังปีสี่เจ็ดเปลี่ยนไปไหม นะครับแล้วก็คิดว่าไอ้หลังปีสี่เจ็ดที่มันเกิดเหตุการณ์มาเนี่ยมันมีผลกระทบหรือเปล่ากับความเป็นพหุวัฒนธรรม ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับคือ ผมจะขอเรียนอย่างนี้ครับถ้าจะพูดถึงก่อนปีสี่เจ็ดเนี่ยจริงๆความเป็นคนสามจังหวัดของพวกเราเรามีความน่าภูมิใจอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับเวลาเราเรียนประวัติศาสตร์ในหนังสือเรียนเราจะพูดถึงสุโขทัย เราจะพูดถึงกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมครับนะสุโขทัยเนี่ยอายุประมาณเจ็ดร้อยจะแปดร้อยปี นะกรุงศรีอยุธยาเนี่ยห้าร้อยกว่าปีร่วมสมัยกับนครรัฐปัตตานีนะครับนะยุคยุคเดียวกันแต่จริงๆในพื้นที่บ้านเราสามจังหวัดที่เรากำลังนั่งอยู่กันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยที่นี่เคยมีอารยธรรมเคยมีวัฒนธรรมเคยมีเมืองโบราณอยู่ที่นี่ เรามีความเชื่อเรามีวัฒนธรรมเรามีการอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนานจากประวัติศาสตร์ที่เราไปเจอนะครับที่ เทียนอันเหมินที่พิพิธภัณฑ์เทียนอันเหมินเนี่ยเราไปเจอหลักฐานของทูตของสามจังหวัดเราที่ชื่อว่าอาชิตะเนี่ยเคยขึ้นไปค้าขายกับจีนตอนพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าๆตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าบ้านเมืองของเราที่เราอยู่ตรงนี้นะครับมันมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานเรามีอาณาจักรที่เก่าแก่ตั้งแต่ประมาณช่วงพศหกร้อยที่ชื่อว่าลังกาสุกะร่วมสมัยกับอาณาจักรปันปันอาณาจักรฟูนันซึ่งตอนนั้นพวกเราก็ยังไม่เคยได้ยินชื่ออาณาจักรพวกนี้เลยแต่เนี่ยคือสิ่งที่บ้านเรามี
ผู้เข้าร่วมเสวนาในวันนี้ทั้งพุทธและมุสลิมที่เคารพรักทุกท่านครับ อัสสลามุอะลัยกุม อะลามานิตตะบะอัลฮุดาวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมอยากที่จะ เกริ่นให้เห็นภาพของความสำคัญของอัตลักษณ์ ความสำคัญของ ความเป็นชุมชนของความเป็นคนของความเป็นสังคม ให้ เราได้ย้อนดูว่า สังคมแต่ละสังคมชุมชนแต่ละสังคม ล้วนแล้วแต่มีอัตลักษณ์ ของตนเอง ความเป็นเชื้อชาติ การมีภาษา การมีวัฒนธรรม ประเพณีอะไรต่างๆที่แต่ละชุมชนแต่ละสังคมมีที่ มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ในอดีตรักษาไว้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าให้เราในรุ่นหลังได้สืบทอด ก็เป็นคุณค่าของแต่ละชุมชนของแต่ละสังคม
บุคคลหนึ่งนะครับที่มาจากต่างพื้นที่นะครับมาจากจังหวัดพัทลุงเช่นเดียวกันกับท่านรองศาสตราจารย์เจล็อกนะครับ การที่ได้มาอยู่ในพื้นที่นี้ก็ เป็นปีที่สิบสองแล้วนะครับแล้วก็เป็นรอบที่สองของการมาอยู่ที่นี่อาจจะเท้าความย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะพูดถึงพหุวัฒนธรรมท่ามกลางโลกของยุคโลกาภิวัตน์ผมเองก็ได้รับบรรจุราชการครั้งแรกเมื่อปีสี่ห้าครับ ที่ ลาโลกครับรือสอบจังหวัดนราธิวาส และเป็นบุคคลหนึ่งที่มีเบอร์โทรศัพท์โทรมาก่อกวนว่าให้ย้ายออกจากพื้นที่และก็จะไม่รับรองความปลอดภัย ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบในต่างศาสนิกนะครับในฐานะผู้ต่างศาสนิกคนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ ยึดมั่นเอาคำพูดนั้น ก็ ดำรงสอนวิชาภาษาไทยครับเหตุเกิดว่าผมสอนภาษาไทยให้กับเด็กๆนะครับ แล้วก็เขาก็คิดว่าตัวของภาษานี่แหละน่าจะเป็นสื่อหนึ่งที่จะทำให้ มุมมองความคิดของเด็กเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ก็เลยโทรมาให้ผมเนี่ยครับย้ายออกจากพื้นที่ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรโทรมาตอนปีสี่หกผมก็อยู่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ปีสี่เจ็ดครับ ตอนนั้น ก็เหตุการณ์รุนแรง และทีนี้เขาก็ให้เขียนย้ายก็ในปีสี่แปดทุกคนเขียนย้ายหมดก็ต้องเขียนย้ายทั้งๆที่รู้สึกดีกับเด็กๆแล้วก็ผูกพันนะครับ เขียนครั้งแรกก็ได้ย้ายเลยนะครับ ทีนี้ทางมหาลัยก็ติดต่อมาทางเพื่อนทางมหาลัยติดต่อมาว่าจะกลับมานราธิวาสอีกไหม ผมก็ย้ายกลับมาเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อีกครั้งหนึ่ง โดยที่ ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมแต่อย่างใดนะ
ผมเป็นคนสุดท้ายพอดีผู้สูงอายุ ผมก็ ฟังทุกท่านแล้วเนี่ยผมหมดแล้วนะครับ <laughs> ผมหมดภูมิที่จะพูดแล้วคือผมดีใจท่านเองที่ได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมในวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นมิติที่ดีมากที่เราจะได้มาแลกเปลี่ยน ผมเข้าใจว่าศอ.บต.ต้องการที่จะระดมความคิดของท่านมากกว่าบนเวทีนี้ อยากจะฟังความคิดของท่านเนี่ย ว่าท่านต้องระดมความคิดอย่างจริงจังเพื่อจะให้คนและก็ได้ข้อสรุปนะครับ ผมคำแรกผมถามผู้เชิญบอกว่าอะไรให้ผมมาพูดอะไรเพราะว่าช่วยนำร่องหน่อย ผมก็เลยไม่มั่นใจว่าผมจะนำร่องหรือผมว่าจะทำให้ตกร่องก็ไม่รู้นะครับก็ก็พยายามจะจะพูดและตามท่านพูดมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นนำร่องที่ดีขอให้ท่านเอาเรื่องนี้ตอนบ่ายไปช่วย ไปขยายต่อและไปไปเดินนำต่อไป ส่วนผมไม่มีหลักวิชาการอะไรนะครับและก็ไม่มีบทวิจัยอะไรผมเป็นคนนราธิวาสโดยกำเนิดอายุเจ็ดสิบปีอะไรปีนี้ผมก็จะเล่าความเป็นจริงในอดีตของชีวิตและก็จะตอบคำถาม ที่ที่พิธีกรได้กรุณาถาม ผมเป็นคนยี่งอครับคนยี่งอ สมัยก่อนเนี่ยบ้านผมเนี่ยผมเป็นคนตำบลตะปยอ สมัยก่อนเนี่ยในหมู่บ้านผมนี่มีพี่น้องพุทธอยู่ด้วย มีพี่น้องจีนอยู่ด้วย พี่น้องพุทธมีอยู่สามสี่หลังคาเรือน แล้วก็ ชื่อ ลุงแดง แล้วก็เขาเรียกจานูนมีสองสามท่านอยู่ ลุงแดงเนี่ยเขาจะเก่งมากในเรื่อง
นี่เป็นพุทธกูเข้าข้างมึงนะมึงจะทำผิดกูเข้าข้างมึงไว้ก่อน มุสลิมก็เข้าข้างมุสลิมก็ว่าพุทธไม่ดี นั่นคือฉันทาคติคือ เขาชอบ แล้วก็มีอคติต่อกันก็คือ ความกลัวความไม่ชอบ ชอบและไม่ชอบ เพราะความกลัว เช่นเหตุการณ์ทุกวันนี้ที่เราถูกคนกลุ่มน้อยส่วนน้อยนะ ที่มายุยงให้เราต้องมีปัญหากัน เพราะเรามีอคติว่าความกลัวพยาคติกลัว เขาข่มขู่เขามีอำนาจมีอิทธิพลมีอาวุธในมือถ้ามึงไม่เชื่อกูมึงตายเดี๋ยวกูจะยิงมึง เดี๋ยวกูจะวางระเบิดมึง แต่ถ้าเรากลัวขนาดนั้น เราก็ต้องคอยตามเขา อาตมาก็เคยโดน ถ้าโยมยังคิดดูถึงปีสี่เก้า ที่พระกิ้งเต็มถนน ต้นอาตมาก็รูปหนึ่งนะที่นำพระบิณฑบาตแล้วก็เพราะเขาไม่ให้ทำเรื่องที่จะไป ดึงเยาวชนที่ ในสถานศึกษาเนี่ย เข้ามาอยู่ฟังให้สร้างความสงบสุข อาตมาตั้งเอายาเสพติดเป็นที่ตั้งเข้าไปอบรมเด็กไม่ว่าโรงเรียนอาจารย์ไม่โรงเรียนที่ไหนก็ไปอบรมทั้งนั้น นะเรื่องว่าแต่ คนเหล่านั้นคิดว่าอาตมาเนี่ยเป็นอุปสรรคของเขาก็เลย มุ่งเอาชีวิต ทั้งระเบิดแล้วระเบิดอีก เพราะความที่ว่าเราไม่ กลัวก็คือขจัดพยากติคือความกลัวนี้ออกไปได้เราก็สามารถจะอยู่ช่วยกันประคับประคองงานของเราได้ต่อไปนี่คือ อยากจะเรียกร้องว่าเราอย่ามีอคติต่อกันเลย
ในมุมมองของของผมนะผมคิดว่า คือศาสดามุฮัมมัดนี่ก็บอกว่าในในโลกนี้มีอยู่สองโรคที่แก้ไม่ได้ไม่มียา โรคที่หนึ่งก็คือโรคความตาย สองก็คือความชรา ไม่มียาครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในพื้นที่เนี่ยมันต้องมียาแน่นอน เพียงแต่ว่าวันนี้เราคลายปัญหาที่ไม่ใช่ที่สาเหตุ นะครับเราเกาไม่ถูกที่คัน มุมมองของผมก็คือว่าเราต้องสร้างคน นะครับ ผมยึดมั่นอยู่เสมอว่าการสร้างคนนี่สำคัญมาก จีนแผ่นดินใหญ่สร้างกำแพง หลายร้อยกิโลพันกิโล จนถึงขนาดว่ามีคนบุกเข้าไปในกำแพงเพราะว่าสร้างกำแพงแต่เขาไม่ได้สร้างคนเฝ้ากำแพง นะครับ วันนี้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดวันนี้เนี่ย ความอคติความไม่เป็นธรรมเนี่ย ถ้าเราสามารถสถาปนาให้เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ผมคิดว่าคงคงคงไม่ยาก